สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาดูน้ำหมัก5รสนะคะ ช่วยสร้างภูมิคุ้มกันให้พืชโดยไม่ต้องง้อสารเคมีเลย ได้แก่รสฝาดจากเปลือกมังคุดเปลือกฝรั่งใบทับทิมนะคะ สร้างภูมิคุ้มกันแก้ไขเชื้อราในลูกพืชได้ดีมากอันนี้นะคะ แล้วก็รสต่อไปน้ำหมักหอมระเหยได้แก่ใบตะไคร้ใบสาบเสือใบชะพลูนะคะสรรพคุณสมบัติช่วยในการไล่แมลงรสต่อไปรสเผ็ดร้อนได้จากขิงข่าตะไคร้กระเทียมพริกไทยสรรพคุณไล่แมลงมาก อันนี้แสบร้อนแมลงหายตายหมด น้ำหมักรสเบื่อเมานะคะ ฝักคูณใบยาสูบแล้วก็แสยงนะคะสรรพคุณช่วยในการไล่แมลง อันนี้แมลงเมาค่ะคนฉีดก็เมาด้วยรสเปรี้ยวได้แก่มะกรูดมะนาวสับปะรดมะเฟือง อันนี้ไล่แมลง อันนี้คือเปรี้ยวเป็นกรดมาก นอกจากนั้นยังใช้เป็นน้ำยาล้างจานได้ด้วยน้ำหมักรสขม ได้แก่ฟ้าทะลายโจรสะเดาบอระเพ็ดขี้เหล็ก อันนี้สร้างภูมิคุ้มกันแค่ฆ่าเชื้อแบคทีเรีย ต่อไปรสจืดได้จากหน่อกล้วยผักตบชวาผักบุ้งรางจืด อันนี้ปรับปรุงดินล้างพิษบำบัดน้ำเสีย ดีมากจ้า